ลอตเตอรี่12ใบ
โอ้
ได้เยอะก็ลอตเตอรี่12ใบ
โอ้12ใบนะฮะ
10กว่าใบ
เน้น16แต่ว่า
อืม
ซื้อเลขหลาย ซื้อซุ่มวงไว้ซื้อแทบทุกตัว
อืม
ลอตเตอรี่น่ะแต่มันถึง16หลาย
ครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพระธุดงค์18ล้านนะครับงวดประจำวันที่16 กรกฎาคม 2566 นะฮะต่องวดจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับเด็กต่ำกว่าอายุ 20 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำชี้แนะนะครับ FC ครับผมเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพระอาจารย์นะครับว่าจะเป็นตัวไหนชุดเน้นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับครับ
สูตรแม่นอีหลีเนาะค่ะปู่เข้าเป็นประจำเลย
กี่งวดแล้วครับเนี่ยอาจารย์ครับ
เขา จังหวะแล้ว แต่เฮ็ดมาปีนี้เพิ่งหลุดงวดอัน30กับอัน72
รุดสองงวดเบิดปี
หลุดเพราะไม่ได้ลงใช่ไหม
ไม่ได้ลง
<laughs> แสดงว่าไม่หลุดอย่างนั้นนะ
ไม่ลงเพราะมันออกแล้ว
ครับ
72น่ะ30 เอาออก
อืม
มันเพิ่งออกเนาะ
ครับ โอ้
เพราะว่างวดบางอย่างนี่ก็สิบ่มั่นใจมันเลขหลายตัวเลขมัน4ตัว
ครับผม
เลขวิ่งมัน4ตัวเลข มันเข้ามา
อืม
1ตัวเดียวคูโรซ้ำ
ครับ
เข้าตัวร่องตรงนี้1เข้าตัวร่องเข้า16ตัวเดียว
งวดที่ผ่านมานี่ได้ยินข่าวว่า ครึ่งแสนเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ได้หลายบ่ค่ะอีพี่โอ
ประมาณ ได้ลอตเตอรี่12ใบ
โอ้
12ใบ นิดหน่อย
อืม
ได้เยอะก็ลอตเตอรี่12ใบ
โอ้12ใบนะฮะ12ใบนะครับผม
ได้ 16แล้วเยอะ
อืม
ค่ะได้ลอตเตอรี่หลายใบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ FC ทั้งบ้านค่ะ มีผู้ถูกผู้หมานำปูบ่เนาะเนาะค่ะเป็นหยังแกงอันเน้นตัวใดกับปูบ่หันได้ลอตเตอรี่10กว่าใบ
เน้น16แต่ว่า
อืม
ซื้อเลขหลาย ซื้อซุ่มวงไว้ซื้อแทบทุกตัว
อืม
อืม
ลอตเตอรี่น่ะแต่มันถึง
ครับ
ค่ะ
16หลาย ซุ่มมันก็ซื้ออย่างละใบละใบเลย
ครับ
2ใบ ซุ่มที่วงไว้ เบิดหลายกัน
ก็ได้50,000แล้วครับอาจารย์
44,000มั้ง
สาธุ
44,000 โอ
ทั้งหมดหัก้
เป็นสูตรคำนวณของเราใช่ไหมฮะ
แล้ว
ก็คือ สูตรเนี้ยทำมา20 ปีแล้ว
20 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
18 ล้านก็คือสูตรนี้เหมือนกัน
สูตรนี้เหมือนกัน
โอ้ครับผม
ที่เขาถือเนาะอันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปดึงลอตเตอรี่เพิ่นได้
ครับ
18 ล้านนี่คือเพิ่นได้แต่โดนแล้วเนาะปู่
ในตะดวนแล้วถ้าอาตมาเป็นโยม
อ
อืมื
ม
ก็เลยทำมาเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์ งวดนี้วิ่งตัวไหนครับผมที่เด่นๆเลยครับ
ก็ทั้งสองตัว6กับ0
6กับ0นะครับ
ศูนย์มาอีกบ่ปู่
ไม่มันยังอยู่ได้08 04 01 02ยังบ่ทันออก ปีนี้
อืม
นั่นนะ
โตกันนี่
ตัวกันลงรถมันมีสองตัวนะ
ลงไปโลดเนาะ กันออก
กันมันออกถ้า6 6มันบ่ทันออก มันออกแต่เก่าเก่า
อืม ครับ เดี๋ยวกำลังคัดลอกอยู่นะครับผม
แต่ว่าปู่บ่ทันฝันบ่ทันหยังเนาะ
มาถึงอาจารย์ก็นี่เลย
บ่
งวดที่แล้วนี่ฝันบ่ซั่นปู่
ซื่อๆอยู่ดิ
เอองวดที่แล้วก็บ่ฝัน
แต่มือเลขออกนะคันมือมัด
ค่ะ
อืม
เออคันมือเลย
มือเลขสิออกคันมือแล้วก็มือสั่นมัดมือเอ้าเป็นหยังสั่น
โอ้
มือหวยออกครับ
ครับ
เป็นขั้นเป็นสิรับทรัพย์โลด
เป็นคันยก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 ขึ้นเอ้าเป็นอีหยังสั่น
<laughs> เป็นทรงสิรับทรัพย์เนาะปู่ งวดนี้ก็บ่ฝันเลย
พอ
บ่ยังบ่ฝันยัง
ตรงงวด
แล้วก็บ่เสี่ยงเพราะว่าเจ้าของสิบ่ซื้อ
งวดนี้ไม่ซื้อเหรอครับ
พัก1พรรษา แล้วก็ให้แนวทางให้เขาสิให้แนวทางให้เขา
ให้คือเก่าให้
โอ
FC
แต่ว่าสิให้
้
FC ซื้อเอาเองมักก็ได้ก็ให้เรียกเอาแต่ก็สิให้แนวทางให้เขา
โอ้ค่ะ
แต่อาจารย์จะไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
แต่ว่าอาจารย์ฝันก็แม่นแท้เด้เนาะคือจังงวดอัน
คันฝันเนี่ยได้ยิ ก็ แต่ว่า วันที่ เดือนนี้มันออก3เทื่อ16 16สิบ่อยู่
ครับ
15 16สิบ่อยู่แล้ว สิไปปริวาสกรรม
อืม
โอ้
อื
เดือนนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เดือนนี้แหละกรกฎาเนี่ย
มเดือนนี้บ่ค่ะปู่
โอ้
FC มีคนถือหลายบ่
ค่ะยังบ่รู้เลยค่ะปู่
ยังไม่รู้เลยครับอาจารย์ครับ
ปู่มีมักส่วนโตบ่ค่ะอยู่ในนี้
อืม
ให้เรียกเอารถ
ยังบ่มักเนาะ
ให้เลือกเอาแต่ว่าอยู่ในวงกลมนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เพราะ บอกไว้เลยว่าให้มักตัวใดเพราะว่าเจ้าของสิบ่ซื้อนะ
อื
โอ
ม
้ คือได้แล้วเขาจำศีลพรรษา
มีจำพรรษา
ค่ะจะบ่ซื้อเลยแต่ว่าเฮ็ดให้คือเก่าเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เฮ็ดให้คือเก่า
อืม
เป็นแนวทาง
ให้ FC พิจารณาเบิ่งนะคะ อืมช่วยการ์ตูน
ครับ
อืม
แสดงว่ามักตัวนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
อยากจะบอก
แสดงว่าจะออกตัวนี้นะอาจารย์นะ
มัน ถามเพิ่นแล้วว่ามานำกันได้
อืม
เจ้าของสูตรเพิ่นว่าโทรมาเมื่อวาน
อืม
ว่าอาจารย์มาพูดแท้ซั่น
อืม
เจ้าของสูตรจนโทรหาได้บ่ค่ะ
พอมันเอาเบอร์ก็สิมันเพิ่นสิเบิ่งของโยมอยู่ดอก
โอ
จ้า
เพิ่นเดี๋ยวเอาเบอร์นำโยมล่ะมาส่ง
้
จ้า
เพราะบ่เคยให้เบอร์เพิ่นสองงวดแล้วเพิ่นโทรมา
จ้า แม่นอยู่ค่ะเพิ่นว่าเขาสิมาเอา
งวด 90งวด09ก็ถึงก็โทรมา
เจ้าของสูตรที่คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
เอ้ยที่เขาแนะนำให้เราทำเนี่ย
โอ้ก็จำอาจารย์ได้
จำได้เพราะสูตรเดียวกันว่า
อืมเพิ่นก็เฮ็ดสูตรเดียว
เพิ่นก็เศร้าเพิ่นเศร้าเฮ็ดเลย
อืม
ฮะ
เพิ่นเศร้าเฮ็ดเมียมันบอกให้เศร้าเฮ็ด
อ้าว <laughs> เป็นหยังค่ะ
เพิ่นว่ามีคนสืบทอดแล้วในเศร้า
อ๋อ
<laughs>
เพิ่นเป็นสูตรเลขวิ่งเพิ่นจะตัดวิ่งเอาแต่เดียว
ค่ะ
ตัดเลขวิ่งตลอด
แต่วิ่งนี่ไม่เคยหลุดเลยใช่ไหมอาจารย์
บ่หลุด งวดที่ออก30กับ72ก็ทั้งล่างทั้งบนทั้ง7ทั้ง3
อืม
ครับ
อืม
อืม
เลขวิ่งบ่หลุด
คือสูตรนี้เรียนมา
เรียนนะเพิ่นก็บ่เอาเงินจักบาท
ค่ะ
เพิ่นหัดให้มือเดียวก็เฮ็ดลองเบิ่งเลย
สิมีสูตรเต็มกับสูตรตัดเนาะปูเนาะมื้อ
อืม
นี่คือสูตรเต็ม
นี้ก็ สิให้ FC เบิ่งสูตรเต็มซะก่อนแล้วก็จังมาเบิ่งสูตรตัดเนาะค่ะ
ครับ ครับบางท่านอาจจะตกใจหลายตัวแต่ว่ามีชุดตัดให้อยู่นะฮะ
มีสูตรตัด
ครับเดี๋ยวให้ดูชุดเต็มก่อนนะครับผม
แม่น
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูชุดตัดกัน
ค่ะสิมีสูตรเต็มเนาะค่ะเนาะ
นะฮะ
ตัวหนังสือก็สิบ่งามเด้อให้เพิ่นเขียนเอามา
ครับอาจารย์
ใช่
จะชุดเต็มนะครับผม
วันนี้มี2ตัวก็เลขวิ่งคือ0กับ6
วิ่ง0กับ 6บนล่างใช่ไหมครับ
0กับ 6 บนล่าง
ในวงกลมนี้คือชุดเน้นใช่ไหมฮะ
จุดเน้นจุดเน้น
แต่ว่าทีมงานก็คัดลอกไว้อยู่นะครับผมเดี๋ยวจะให้FC ดูอีกรอบหนึ่งว่า ตัวเน้น ตัวไหนบ้างนะครับผม งวดที่แล้วนี่ครึ่งแสนเลยนะครับผมสำหรับแนวทางของ พระธุดงค์18ล้านนะครับ FC ครับผมเคยบอกถูก18ล้านนะครับนานมาแล้วนะครับผมก็เลยขออนุญาตตั้งชื่อเนาะอาจารย์เนาะครับจะได้ไม่ต้องซ้ำกันใครนะฮะ ครับ นี่ครับผม <coughs> สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ FC ครับ เดี๋ยวพาไปดูชุดตัดนะครับ ชุดตัดนะครับชุดเน้นเลยนะครับผม มีเน้นพิเศษอีกนะครับผม60นะฮะ60นะครับ นี่นะครับผมแนวทางนะฮะแนวทางของพระธุดงค์18ล้านนะครับ FC ครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ